สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับโกช้างหลังวังนะครับจะพามาดูฟุตบอลบุนเดสลีก้าเยอรมันนะครับคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับระหว่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับปะทะกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเตะกันคืนนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้นะครับ บุนเดสลีก้าเยอรมันนะครับคู่บิ๊กแมตช์นะครับคู่ระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ปะทะกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับเสือใต้โหดร้ายทารุณเสียเหลือเกินนะครับในชั่วโมงนี้นะครับหลังจากฟาดชัยมาเรียบนะครับใน4เกม ที่หลังกลับมา restart หลังโควิด -19 นะครับ โกช้างว่าสมควรอย่างยิ่งแล้วนะครับในการเป็นจ่าฝูงนะครับของลีกนะครับ ส่วนทางกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับสะดุดเสียท่าเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือเก็บชัยมาได้ทั้ง4นัดนะครับตอนนี้รั้งอยู่อันดับ5ของตารางเลยนะครับมาเกมนี้นะครับเรทบอลเปิดมาให้บาเยิร์นต่อลูกควบนะครับโกช้างนะครับแนะนำอยู่เลเวอร์คูเซ่นดีกว่าครับ ฟอร์มโดยรวมของพวกเขานั้นนะครับไม่ได้แย่ไปกว่าบาเยิร์นเลยนะครับ คงจะสู้ได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับอย่างนะครับโกช้างมองว่านะครับอาคันตุกะ อย่างบาเยิร์นนะครับกำลังมีสมาธิกับ3แต้มเท่านั้นนะครับคงไม่เน้นยิงขาดอะไรมากมายหรอกครับ เอาละครับโกช้างฟันธงครับอยู่เลเวอร์คูเซ่นเข็นชัยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย MM88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับโกช้างนะครับจะพามาดูบุนเดสลีก้าเยอรมันนะครับคู่ระหว่างบูรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับปะทะกับชาเก้04นะครับ กลับมาแข่งกันอีกครั้งนะครับสำหรับฟุตบอลบุนเดสลีก้านะครับเยอรมันนะครับหลังจากหลบหนีไวรัสโควิด